โอ้โห
เอาทิ้งท้ายกันนะครับในช่วงท้ายกับข่าวต่างประเทศอีกหนึ่งข่าวนะแหมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมารับตำแหน่งรอบสองนี่นะ
อืม ค่ะ อืม
โอ้โหมีแต่ข่าวที่แบบต้องบอกว่า
สะเทือนขวัญ
ไม่ใช่สะเทือนขวัญนะคือมันกระเทือนไปทั่ว่โลกเลย
ใช ก็มันสะเทือนขวัญด้วยนะพี่กองว่าแล้วแบบถ้าจะมีอะไรออกมาแล้วมันจะส่งผลกระทบอ่ะเออ
มันดูร้อนแรงนะอย่างล่าสุดเนี่ยเรื่องกรีนแลนด์นี่ก็เป็นประเด็นนะ
ใช่ อืม
เป็นประเด็นเป็นข่าวใหญ่ของโลกเลยเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนั้นเนี่ยเคยออกมาบอกว่าไอ้กรีนแลนด์มันควรจะตกมาเป็นของอเมริกา
ค่ะ
นะยังไม่นับไอ้ที่จะเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวสหรัฐอะไรเนี่ยนะอ่าวอเมริกาเนี่ยนะตอนนี้เห็นว่า
ใช่ อ่าอ่า อ่าอ่า
Google เปลี่ยนแล้วนะ ทีนี้เรื่องกรีนแลนด์เป็นแบบนี้นะครับที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยากจะได้มาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับบอกว่าชาวกรีนแลนด์เนี่ยคัดค้านอย่างมากเลยนะครับคือกรีนแลนด์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขามีเป็นเหมือนกับเป็นเขตปกครองตนเองแต่ว่าอยู่ในร่มของเดนมาร์ก
ค่ะ
นะอยู่ในประเทศเดนมาร์กอะพูดง่ายๆ ปรากฏว่าบลูมเบิร์กรายงานว่าคนกรีนแลนด์เนี่ยนะครับคัดค้านที่จะออกจากเดนมาร์กเพื่อไปเข้าร่วมกับสหรัฐนะเป็นความต้องการที่สวนทางกับการยืนกรานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าเกาะกรีนแลนด์เนี่ยต้องการเข้าร่วมกับสหรัฐนะครับมีการสำรวจโดย วีเรียนนะครับวีเรียนเนี่ยก็เป็นสำนักงานสำรวจเนี่ยนะครับที่ได้รับมอบหมายจากสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์เบอร์ลิงเก้ของเดนมาร์กนะครับแล้วก็ สิ่งพิมพ์เซอร์มิเซียกของกรีนแลนด์เขาทำการสำรวจกันนะครับปรากฏว่าผลทำโพลผลการสำรวจเนี่ย คนกรีนแลนด์ 85% นะ ไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ
ค่ะ
นะ มีเพียง 6% เท่านั้นที่บอกว่าอยากเลือกถือพาสปอร์ตสหรัฐอยากเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐว่าง่ายๆ
ค่ะ
และ 9% ยังไม่ตัดสินใจนะครับเขาสำรวจโดยการสัมภาษณ์ทางอินเทอร์เน็ต 497 คนตั้งแต่ 22 ถึง 26 มกราคม รวมถึงกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนพลเมืองกรีนแลนด์อายุ 18 ปีขึ้นไปนะ ผลการสำรวจยังแสดงให้เห็นว่าชาวกรีนแลนด์ 45% มองว่า ความสนใจของทรัมป์ที่อยากจะได้กรีนแลนด์ไปเนี่ยเป็นภัยคุกคามของชาวกรีนแลนด์
อือหือ
และ 8% บอกว่าไม่มีปัญหานะเราอยากจะเปลี่ยนพาสปอร์ตเราอยากจะถือพาสปอร์ตของอเมริกาอันนี้ 8% คือถ้าต้องเลือกระหว่างเป็นคนเดนมาร์กหรือเป็นคนอเมริกา
ค่ะ อ่า
8% นี่บอกฉันอยากจะเป็นอเมริกันชน
อ่า
ไม่อยากจะเป็น เดนมาร์กนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทรัมป์เองก็คงยืนยันนะครับว่าต้องการที่จะครอบครองเกาะกรีนแลนด์ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่สุดมีแต่น้ำแข็งแต่ว่ามันไม่ใช่มีแต่น้ำแข็งนะ
อืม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 
มันมีทรัพยากร
ค่ะ
อะไรอยู่ด้วยแล้วก็มันเป็นทรัมป์บอกว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเรื่องความมั่นคง
ค่ะ
นะ
อืมอืม
ทรัมป์บอกว่าคนกรีนแลนด์นะครับไม่มีความสุขอยู่กับคุณหรอกเดนมาร์ก
ไปคิดเองเออเองแทนเขานะ <laughs> ค่ะอ่ะคุณผู้ชมว่ายังไงกันบ้าง
คิดเองเออเองหมดเลยนะ